ล่าสุดนะคะ เรามีโอกาสได้ไปเจอกับพิงกี้สาวิกาไชยเดชที่เธอได้มาเปิดบูธขายปลาหมึกยักษ์ทอดนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจที่เธอได้ทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ โดยหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอาแล้วทำไมพิงกี้ไม่เห็นมีผลงานในวงการบันเทิงเลย
โดยสาเหตุที่สาวพิงกี้ยังไม่ได้รับงาน
พวกละครหรือซีรีส์นะคะ เนื่องจากว่างานละครเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างนานนะคะ
เนื่องจากคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้น จะทำให้ผู้ที่ว่าจ้างเสียหายได้
แต่ถ้าเป็นงานประเภทโชว์ตัว หรือว่าเป็นงานแบบว่ารีวิวสินค้าต่างๆ เธอก็สามารถที่จะรับได้นะคะ
เธอก็เลยตัดสินใจมาเป็นแม่ค้าเต็มตัว โดยนอกจากการทอดปลาหมึกขายแล้ว เธอยังมีธุรกิจเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ที่มี
ทั้งแป้งพับ ครีมกันแดด และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ โดยล่าสุดเราก็ได้ไปเจอสาวพิงกี้นะคะ
ที่นำร้านปลาหมึกยักษ์ทอดมาออกบูธที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
โดยเธอทำหน้าที่เป็นแม่ครัว ทอดปลาหมึกด้วยตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ต้อนรับลูกค้าที่แวะเวียนมาอุดหนุน โดยเธอถ่ายรูปกับทุกคนอย่างเป็นกันเอง ทำเอาผู้ที่แวะมาอุดหนุนต่างชื่นชม ที่สาวพิงกี้ทั้งน่ารักและสดใส เป็นกันเองไม่ถือตัว เรียกได้ว่าสาวพิงกี้สาวิกา ถือเป็นนางเอกสู้ชีวิตอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะคะ การที่เธอต้องผันตัวมาเป็นแม่ค้า แม้ว่าจะเหนื่อยกว่าการเป็นนักแสดงหลายเท่า
แต่เธอก็ไม่อายที่จะทำมาหากิน
ภูมิใจที่ได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เรียกได้ว่าสาวพิงกี้เนี่ยถือเป็นนักแสดงที่เป็นตัวอย่างให้กับผู้ที่กำลังท้อแท้ในชีวิต
ได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆ
โดยร้านปลาหมึกทอดของสาวพิงกี้
สาขาแรกจะอยู่ที่ตลาดปลาบางแสน จังหวัดชลบุรี แล้วก็ยังมีการนำร้านไปออกบูธตามงานต่างๆอีกด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมที่อยากจะอุดหนุนเธอนะคะ ก็สามารถที่จะตามไปอุดหนุนเธอได้นะคะ ก็ขอปรบมือรัวๆให้กับนางเอกนักสู้ พิงกี้สาวิกาไชยเดช และเป็นกำลังใจ
ให้เธอรอดพ้นจากปัญหาต่างๆในชีวิต
และหวังว่าเธอจะกลับมามีผลงานในวงการบันเทิง
ให้ได้ชมกันเร็วๆนะคะ